เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่ทุกคนไม่มีวันลืมแน่นอนเลยครับ ขอเกริ่นก่อนเลยครับ ความจริงแล้ววันนี้เป็นวันสบายๆที่ผมจะมาพบปะเทรดเดอร์เพื่อพูดคุยอัปเดตงานกันครับ ในตอนแรกนะครับสถานการณ์ก็ปกติมากเลยครับ เราได้ทำการสั่งเซตหนึ่งและเซตสองมา แต่แล้วครับเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น
อุ้ย แผ่นดินไหว เดี๋ยว ไปครับ
เราออกไปก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ไหวค่ะ ไหว
อุ้ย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  ใช่ครับ โอ้ตึกโยกเลย
ตอนแรกนะครับผมคิดว่าสถานการณ์เนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากครับ
น้ำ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 มันตกเลยฮะ
แต่พอผมวิ่งไปเท่านั้นเลยครับ ผมเห็นสระบัวที่อยู่ด้านล่างสุดเนี่ยน้ำกระฉอกเป็นคลื่นเลยครับ ที่สำคัญมีน้ำไหลลงมาจากด้านบนโรงแรมนะครับที่เป็นสระว่ายน้ำและมากไปกว่านั้นนะครับตอนที่ผมอยู่ด้านนอกเนี่ยผมเห็นเครนก่อสร้างที่อยู่ด้านข้างผมเนี่ยโยกไปมาจนทุกอย่างน่ากลัวไปหมดเลยครับ แต่นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วครับ ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียทุกท่านด้วยนะครับ